ไส้สาคู สาคูไส้หมูอะค่ะว่าปรินไปซื้อแล้วมันไม่ใช่ปรินก็เลยมาทำดีกว่าของแม่ปรินอร่อยมากนี่นะคะประกอบไปด้วยนี่ค่ะถั่วลิสงดิบเอามาคั่วนี่ปรินคั่วแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปปอกเปลือกนะคะเนี่ยปรินคั่วแล้วต้องคั่วเองนะคะถั่วลิสงไปซื้อมาแล้วมันไม่หอมเนี่ยปรินคั่วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเอาเปลือกออก แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็มีไชโป๊ไชโป๊ถ้าเขาซีนแบบนี้มันสะอาดถ้าเขาไม่ซีนนะเขาตักเป็นกิโลอันนั้นต้องล้างขนาดหนักแล้วมันจะเหมือนทรายนะคะแล้วก็สาคู เม็ดเล็ก แล้วก็เกลือนะคะแล้วก็หอมแดงแล้วก็หมูสามชั้น แล้วก็น้ำมันเดี๋ยวเราจะไป ซอยหอมนะเดี๋ยวจะไปเจียวนะคะตอนนี้เรามาปอกเปลือกถั่วกันก่อนนะคะเนี่ยปรินก็คั่วมาแล้วนะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวก็ไปค่ะ สูตรนี้นะคะป้ารินเคยทำขายวันลอยกระทงขายดีมาก สาคูนี่เป็นถังเลยค่ะหมักสาคูกันอะขายดีจริงๆคนขายตั้งห้าคนยังขายไม่ทันเลยค่ะอร่อยมากจริงๆนะเพราะป้ารินไปกินที่ไหนป้ารินก็ว่าไม่อร่อยอะแม่ป้ารินทำอร่อยอร่อยเนี่ยตอนนี้ลูกสาวป้ารินอยู่ต่างประเทศแล้วก็ไปทำก็บอกโอ้โหแม่อร่อยมากทุกคนตอนนี้เขาบอกว่าจะท่านทูตจะพา อ่าแขกมาเลี้ยงที่บ้านทำสาคูไส้หมูสองรอบเลยนะคะ <laughs> ลูกสาวบอกอร่อยมากไส้ของแม่ป้ารินอร่อยจริงๆนะเดี๋ยวป้ารินทำลงไปแล้วคุณไปทำกันดูนะคะ เดี๋ยวจะติดใจนะคะเดี๋ยวป้ารินปอกถั่วก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำอย่างอื่นต่อไป เราปอกเปลือกถั่วเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาซอยหอมเนี่ยหอมแดงเนี่ยนะคะผ่ากลางค่ะ แล้วก็ซอย ซอยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจียวนะคะ เนี่ยซอยไป ซอยเสร็จเดี๋ยวจะไปเจียว ทุกขั้นตอนเนี่ยคุณไปทำตามเถอะรับรองว่าอร่อยอร่อยจริงๆไปเรียนไปกินมาแล้วที่ไหนที่ไหนก็ไม่สู้แม่ไปเรียนไม่ได้ เนี่ยสูตรแม่อร่อยมาก เราซอยหอมเสร็จแล้วเราจะไปสับหมูนะคะเนี่ยหมูสามชั้นเนี่ย ป้ารินล้างมาแล้ว เราก็จะเอาหนังออก
ต้องใช้หม
หูมูสามชั้นอ่า
สามชั้นนะครับหมูอื่นไม่ได้
ไม่ได้เนื้อไม่เอาเอามันด้วยเนี่ยต้องมีมัน มันกับอ่าเนื้อปนกันเนี่ยสามชั้นนะคะซื้อสามชั้นมาแล้วกัน อันนี้เราก็ไม่เอา
ไม่เอาหนังใช่ไหมครับ
ไม่เอาหนังแต่เนื้อเนื้อกันเนื้อกับน้ำมันอ่ะเนี่ยเราก็เอามาหั่นฮะเดี๋ยวเราจะสับเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปผัด
เนื้อประมาณ ปริมาณประมาณ ครึ่งโล
หมูสามชั้นนี่ก็ไม่น่าถึงครึ่งโลหรอกเอาเป็นเส้นหนึ่งที่เขาหั่นเอาไว้ขายอ่ะเป็นเส้นๆนะคุณก็ซื้อเข้ามาเส้นหนึ่งใช่ไหมอย่างหัวหอมแดงกับครึ่งโลอ่าหัวหอมแดงครึ่งโล น้ำตาลปี๊บก็น่ากลัว อ่า ซื้อมาโลนึงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปชิมกันนะแล้วก็ใส่โป๊เนี่ยครึ่งโล เนี่ยแล้วก็สาคูเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปทำตรงนู้นกันนะฮะอันนี้ทำนี้ตรงนี้ไปก่อน เนี่ยเรา บางคนน่ะเขาไม่ใส่หมูสามชั้นนะเขาไม่ใส่หมูด้วยซ้ำไป บางคนอ่ะเขาทำสาคูไส้หมูแต่ไม่ได้ใส่หมูนะเนี่ยแม่ไปเรียนใส่หมูด้วย หมูสามชั้นก็แล้วกัน
สาคูไส้หมู
ใช่สาคูไส้หมูบางคนก็ไม่ใส่อ่ะเขาใส่แค่ถั่วโอ้ย ไม่ครบเครื่องเนี่ยแม่ปรินต้องใส่หมูสามชั้น เนี่ยมันก็จะมีมันมันมั่งเนื้อเนื้อมั่งไม่ใช่เอามันอย่างเดียวแล้วก็ไม่ใช่เอาเนื้ออย่างเดียวเนื้ออย่างเดียวก็ไม่อร่อยแข็งเนี่ยต้องมีเนื้อปนมันเนี่ยอร่อย บอกมาจะอร่อย สับเสร็จแล้วนะคะหมูเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปผัดกันนะคะเนี่ยเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำสาคูไส้หมูนะคะสาคูไส้หมูก็เริ่มต้นด้วยการเจียวหอม นะคะเจียวหอมค่ะเนี่ยหอมที่เมื่อกี้ปรินหั่นเอาไว้นะคะเอามาเจียวค่ะ เดี๋ยวก็เจียวให้ไม่ต้องเหลืองกรอบนะคะเจียวแค่มันหอมอ่ะเนี่ยเจียวไปเจียวไปเราเห็นมันอ่าค่อนข้างจะสุกๆก็หอมแล้วเราก็ เจียวหอมนะคะเนี่ยเจียวเจียวไม่ต้องเหลืองหรอกค่ะเจียวไปแค่ว่ามันหอมอ่ะนะคะ เนี่ยเจียวไปให้มันให้กลิ่นหอมอ่ะ
อ๋อให้ได้กลิ่นหอมนิดนึง
ไม่ไม่ต้องให้เหลืองอ่ะ แค่เจียวให้ให้หัวหอมมันหอมแล้วเดี๋ยวเราจะเอาหมูลงไปผัด ผัดไส้สาคูไงฮะ
อันนี้คือเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งของการผัดไส้สาคูไส้หมูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ เนี่ย ใช่เอาแล้วเอาแล้วตรงนี้โอ้ยไม่โดนไม่โดน โดนตาป่ะ
ไม่โดน
ทั้งนั้นนะทุกอย่างไปสังเกตดูไหม ของอะไรที่มันยากๆโอ้ทำไมมันอร่อยจังเลยถ้าป้ารินมีโอกาสป้ารินจะทำน้ำพริกให้เคยวันไหนสักวันนะทำน้ำพริกน้ำพริกน้ำจีนอ่ะ
ขั้นตอนเยอะ
โอ้ป้ารินทำอร่อยมากน้ำพริกน้ำจีนนะ เดี๋ยวดูวันไหนจะทำให้ดู มันอร่อยจริงๆ มีแต่ของอร่อย
แต่ขั้นตอนจะเยอะใช่ไหมฮะ
ขั้นตอนมันเยอะมากลำบากมาก คนเห็นเขาไม่สู้เขาก็โอ้ยไม่ไหวแต่อร่อยนะ
อืม
อร่อยมาก
อันนี้ก็คือเจียวไป
เจียวให้มันหอมมันแหละฮะให้หอมแต่ไม่ได้ไม่ได้กรอบนะไม่ได้เอากรอบนะเอาหอมเท่านั้น
ให้หอม อ๋อให้ให้มันเหลือง
ให้มันก็หาให้ประมาณนะแต่ไม่ได้กรอบเนี่ยให้มันหอมเนี่ยเจียว
ดูเหลืองนิดนึงนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ
เจียวเหมือนอย่างกับเจียวกระเทียมจะทำกับข้าวเนี่ยให้มันสุกให้มันอ่านั่นแหละ นี่ก็เหมือนกันนะนี่ก็เจียวให้หอมมันสุก แต่ไม่ได้ไม่ได้เหลืองกรอบเนี่ยหอมมันสุกเดี๋ยวสุกเสร็จแล้วเราจะเอาหมูมาผัดนะ
อืม อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาจะใส่หมูที่เราสับไว้เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่เราสับ
อ๋อโอเค
เราไป เนี่ยค่ะเจียวประมาณนี้ค่ะเนี่ยหอมสุกแล้วนะคะเราก็จะเอาหมูที่เราสับไว้เมื่อกี้ใส่ หมูสับเมื่อกี้ที่เราสับไว้มาผัด ผัดให้หมูสุกนะคะ เจียวหอมเอาหมูใส่ค่ะ คนอื่นเขาไม่ทำอย่างนี้หรอกไปดูเขาไม่ใส่หมู เขาใส่ถั่วเลยไม่ใช่เราต้องทำแบบนี้
แต่ก็อาจจะมีใส่เหมือนกันก็แล้วแต่สูตรใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าอันนี้คือสูตรของเรา
เราก็ไม่รู้นะ ใช่ของเราใช่
ใช่ไหม
เราใส่อย่างเงี้ยใส่หมูเงี้ย
เพราะบางทีเราไม่รู้
เรากินแล้วมันไม่เจอไงเราก็เลยอ่ะไม่มีเลยอ่ะ
อ๋อ
บางคนเขาจะตัดตอนเอาถั่วใส่เลยเนี่ยแต่เราก็ใส่แบบนี้ เนี่ยอ่ะผัดหมูไป
เออแต่แต่จำได้เวลาเราเรียกเราเรียกสาคูไส้หมูอะ
ใช่แต่บางเขาเขาไม่มีหมูไง เขามีแต่ถั่วไงอ่าแต่เราก็เลยว่าไม่ใช่ของเราต้องใส่หมดหมดเลย
อ๋อ แต่ก็อาจจะมีแต่อาจจะน้อยหรือจะเยอะใช่ไหมก็แล้วแต่สูตรอีกใช่ไหมครับ
อ่านี่นะ อ่าเนี่ยพอผัดหมูได้งี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
เราก็เอาเชโป๊มาผัดค่ะ ไชโป๊อย่างที่ป้ารินบอกนะถ้าเราไปซื้อที่เขาตักตักนะเราต้องไปล้างนะคะ เพราะมันจะมีทรายแต่อันนี้ในไชโป๊อันนี้เขาซีลมาเลยค่ะไชโป๊เขาอย่างดี
ไหน
อย่างดีค่ะ
ไปดูสิ
เนี่ยไชโป๊เนี่ยอย่างดีเลยค่ะอย่างดีเลยใส่เลยอย่างดีนี่เราใส่เลยเนี่ย
เออเจโป๊แบบไหนครับ
มันมีอย่างตักตักจะมีครึ่งโลครึ่งโลหอมครึ่งโลไชโป๊ครึ่งโลและน้ำตาลปี๊บก็ครึ่งโลก่อนถ้ามันไม่หวานยังไงเดี๋ยวเราก็เติมได้
สัดส่วนนี้เท่าไหร่นะครับ ครึ่งโล อ๋อ
วันนั้นเราเลยเอาสูตรตั้งต้นเนี่ย
อ๋อ
ตั้งต้นอย่างละครึ่งละครึ่งละครึ่งไปก่อนนะ
หอมครึ่งโล หมูครึ่งโล
<laughs> หมูไม่ถึงหมูเส้นเดียว
หมูหมูไม่ถึงครึ่งโล หมูเส้นเดียว
เนี่ย
แล้วไชโป๊ครึ่งโลใช่ไหมครับถ้าไชโป๊เอ่อดูมีคุณภาพหน่อยก็
ใช่ เนี่ย ใช่มันจะไม่ต้องไปล้างน้ำไง
ไม่ต้องล้างมาก
ถ้าที่เขาตักตักก็ไม่ได้ต้องไปล้างเพราะมันเหมือนทราย
อ๋อถ้าตักตักอาจจะ เออ
อันนี้เขาเขามีเกรดเลยอะซีลให้มาเลยมียี่ห้อ แล้วเราจะไม่ต้องไปล้างเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะแล้วก็ผัดไป
อ๋อ
เนี่ยผัดไปผัดไปไปสักครู่เนี่ยนะคะให้ไชโป๊มันหอม
ผัดไปเรื่อย
ขึ้นมา อ่าหัวหอมแดงผัดหมูเอาหมูเอาไชโป๊ใส่ผัดกันอ่ะผัดกันผัดนะคะเนี่ย ผัดแล้วก็หอมอ้าว พอหอมเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำตาลใส่ไอ้น้ำตาลใส่น้ำตาลทรายเอาน้ำตาลปี๊บเนี่ยใส่ใส่ครึ่งโลก่อนนะคะ อะไรก็แล้วแต่ เตรียมทีละครึ่งละครึ่งไปก่อน
ๆอืม
อย่าใส่ทีเดียวตูมตูมตูมไปแล้วมันแก้ไม่ได้
คือตั้งต้นที่ครึ่งโลก่อนใช่ไหมครับ
ครึ่งโลก่อนค่ะ เอาครึ่งก่อน เดี๋ยวถ้าไม่พอยังไงแล้วเราค่อยว่ากัน ตาลครึ่งหนึ่ง
น้ำตาลปี๊บ
เดี๋ยวถึงบอกให้เอาเร็วๆนี่เอาเป็นฝาๆมันจะละลายยาก
อะไร อ๋อเร็วๆดีกว่า
ลองดูอ่าอันเนี้ยเร็วๆนี่เราก็ใส่ไปเลยครึ่งกิโลก่อน อืมพอ เดี๋ยวชิมแล้วเราค่อยมาว่ากัน ไม่มีผ้าเช็ดมือไม่ได้นะค่ะ เอาน้ำตาลใส่แล้วนะคะ เราก็เปิดไฟกลางๆก่อนค่ะ
น้ำตาลปี๊บครึ่งโลใส่แล้วก็ทำให้ละลายหรือให้กวนให้เข้ากันนะครับ
ให้ละลายค่ะละลายให้มันน้ำตาลละลายก่อน
อ๋อ
น้ำตาลละลายนะเนี่ย ใส่ไปกระเทียมโป้ใส่ไปกับหมูเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวน้ำตาลเดี๋ยวก็จะละลายเป็นน้ำ เราไม่ได้ใส่น้ำนะ ใส่แค่น้ำตาลนี่แหละค่ะเดี๋ยวจะละลาย
ดูหลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับ
ก็มันอร่อยมันก็อย่างนี้แหละขั้นตอนมันจะเยอะแต่มันอร่อยอ่ะบางทีเราก็ต้องทนนะเผอิญป้ารินชอบไงยากก็ยากชอบอ่ะบางคนเขาบอกไม่เอาขี้เกียจยากไปซื้อดีกว่าซื้อมันก็ไม่ใช่เราอ่ะมันก็ไม่ถูกใจใช่ไหมแต่ป้ารินจะชอบทำไงทำแล้วมันถูกใจด้วยอร่อยอ่ะ
อืม
เนี่ยแล้วน้ำตาลก็จะละลายพอน้ำตาลละลายเดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือนะคะแล้วเราจะชิมกันตอนที่มันเป็นน้ำน้ำเนี่ยเราจะชิมได้ช้อนมาชิม อ่ะให้มัน
อ๋องั้นเดี๋ยวผัดไปสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าอ่าสัดส่วนเข้ากันเป็นยังไงนะครับ
อ่า เดี๋ยวดูมันจะเป็นน้ำเดี๋ยวมันเป็นน้ำขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ใส่น้ำนะแต่มันจะเป็นน้ำ
อ๋อเป็นน้ำเลยใช่ไหม อืมอืม โอเค
จากน้ำตาล
สักครู่หนึ่ง
เนี่ยพอควรระยะหนึ่งนะคะมันก็จะมีน้ำออกเนี่ยน้ำน้ำตาลที่เป็นใส่ไปนะคะเราก็จะเอาเกลือใส่นะคะเราก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาก่อนนะคะทุกอย่างเราจะเริ่มต้นทีละน้อยละน้อยใช่ไหม
เกลือหนึ่งช้อนชา
เพราะว่าเอ่อเพราะว่าอ่าอย่างอย่างอ่าถ้า ถ้า แม่ปรินบอกว่า ชิมตั้งแต่ยังไม่ใส่เกลือก่อนก็ได้แม่บอกว่าเกลือไชโป๊มันเค็มฮะเห็นไหม
อ่า
แม่จะบอกว่าแล้วเวลาชิมเนี่ยอย่าไปชิมตอนแห้งตรงชิมตอนน้ำ เนี่ยเขามีน้ำอย่างเงี้ยรีบชิมแม่บอก
อ๋อ
อ่าเงี้ยแล้วก็เอามาอ่ามาชิมดู
เหมือน เช็คก่อนว่ารสได้รสอะไรมาก่อนแล้วใช่ไหมครับ
อ่า ใช่
ใช้บอกว่าออกรสเค็มอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อาจจะไม่ต้องใส่เกลือเยอะน้อยก็ว่าไป
อืมใช่ เนี่ยเอาใส่นิดเดียว มันต้องรสแบบดันนะ หวานกับเค็มอันนี้ก็เราอาจจะใส่สัก
หวานกับเค็ม ครึ่งช้อนชาได้ไหมครับ
ดันประมาณนั้นอ้าวใส่ครึ่งช้อนชาเนาะ ใส่ครึ่งช้อนชาเราจะให้มันดันเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเราจะให้ว่า อย่างเมื่อกี้หวานอ่าไชโป๊เค็มกับ
อ่าเมื่อสักครู่ก่อนที่จะใส่เกลือได้ได้รสอะไรมาครับ
ได้รสอ่อนได้รส
ได้เค็ม
นะคะได้เค็มแล้วแต่ยังไม่อ่อนเพราะว่าสาคูเนี่ยต้องให้มันจัดจ้านเพื่อพอไปใส่สาคูสาคูมันจืดใช่ไหม
อ๋อเค็มยังอ่อนอยู่ อ่า
มันก็เลยทำให้รสของเราอ่อนลงไปเพราะนั้นต้องให้ดันไว้ทั้งเค็มและหวานให้ดัน แล้วพอเราไปใส่สาคูปุ๊บเนี่ยพอดีเลย สาคูจืดไส้นี่เค็มกับหวานจืดเค็มหวานมันก็จะอร่อยพอดีถ้าไส้จืดสาคูก็จืดไปกันใหญ่แต่นี้จืดไปเลยเพราะนั้นนี่ต้องดันไว้
ก็เลยใส่เกลือไปครึ่งช้อนชา
ใช่
ประมาณนึงแล้วก็ลองชิมชิมดู
เพื่อ ใช่เพราะฉะนั้นชิมก่อนชิมก่อนที่จะใส่ ชิมก่อนว่าไชโป๊เขาโอเคหรือยังนะเราก็ชิมใหม่นี่เราใส่เกลือไปแล้วใช่ไหมคะละลายเกลือสักแป๊บหนึ่งว่าโอเคไหม ถ้าโอเคเราก็โอเค ชิมใหม่ เยี่ยม อร่อย เนี่ย ชิมเป็นไหมลองชิมไหม ให้ชิมนะ เพราะว่าลูกเป็นแดจังกึมทุกคนนะชิมเป็นทุกคนอ่ะเป่าก่อนนะร้อนร้อน ร้อน เป็นไง ใส่อะไรอีก เดี๋ยวเราไปใส่สาคู
ก็หวานหวานนำมาก่อนแล้วก็ตบตบ
มันหวานแล้วยัง
หวานก็หวานได้แล้วครับ
หวานได้
แล้วมันมีเค็มปลายปลายนิดนึง
เอาหวานกับเค็มให้มันดันกันไว้กันแล้วกัน
อืม
หวานเค็มดัน เนี่ยหวานกับเค็มเค็มให้ดันกันสองรส หวานไหมหวานหน่อยไม่รู้ว่าหวานเดี๋ยวจะหวานไปใช่ไหม เนี่ยแต่ต้องมันเข้มเข้มอย่างนี้แบบเวลาชิม
ต้องให้รสจัดก่อน
อ่าต้องรสจัดไว้ล่ะถ้ายังไม่ได้ก็ใส่ก็ได้ของเรามีเราก็ใส่ให้มันข้นๆไปเลยอ่ะไม่รู้อ่ะ เอาเอาลิ้นเอาลิ้น
อันนี้ก็อาจจะตั้งต้นประมาณนี้ก่อน
ใช่
แล้วคนทำอาจจะอาจจะชอบก็ลองเพิ่มเอาใช่ไหมครับ
เติมเอออ่า ใช่
อาจจะหวานอีกนิดนึงหรือเค็มอีกนิดนึงก็
ใช่
อันนี้เราปรับให้เข้ากับท่านผู้ชมเอานะครับแต่ตั้งต้นที่ครึ่งโลก่อนอันนี้ป้ารินอยากได้หวานอีกนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ลิ้นใคร ใช่ อ่ามันก็อยากได้มันจะใส่เข้าไป
ก็เลยใส่น้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเอาหวานนำนิดนึง
ใช่ เดี๋ยวป้ารินจะตำถั่วใส่นะคะเมื่อเรากวนเนี่ยได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะงวดมันจะมีจะมีตรงแห้งอ่ะมันจะมันจะบอกเราว่าขณะนี้มันได้แล้วนะเราก็จะไปตำถั่วลิสงเมื่อเช้าเมื่อกี้ที่ป้ารินบอกว่าเอาถั่วลิสงคั่วเองอ่ะไปปอกเปลือกแล้วเดี๋ยวจะมาโขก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 แล้วใส่ลงไป ตอนที่ไส้เราได้แล้วนะ
อ๋อ อืม นี่กวนให้แห้งไหมครับหรือ
ใช่ให้แห้ง
แห้งกว่านี้อีกใช่ไหมครับ
ให้ ให้ใช่ให้แห้งเราจะต้องดูด้วยนะการแห้งเนี่ย
อ่า
ถ้ามันแห้งในกระทะเลยนะ ไส้จะแข็ง เราก็เอาประมาณหนึ่งอะที่เราดูแล้วว่าเอ๊ะมันแห้งหรือยัง
อ๋อ
อ่าเราก็ตักถ้าคนที่ไม่เคยทำเลยก็จะดูได้ไงอ่ะมันแห้งหรือยังเนี่ยพอกวนไปกวนไปมันจะงวดพองวดเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นมาหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วมาวางบนจานแล้วให้ดูเมื่อโดนอากาศแล้วมันจะเย็นลงแล้วมันจะแห้งพอประมาณนี้ยัง
ถ้า อ๋อก็ไม่ต้องไปปั้นต่อ
ถ้ามันจะแห้งพออ่าใช่ ถ้าถ้าเอาออกมาเมื่อกี้เนี่ยพอโดนอากาศแล้วมัน แห้งแล้วเราสามารถปั้นได้แล้วเราก็ปิดตรงนี้เลย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนทำไม่เป็นก็เลยไม่รู้ว่าอะไรคือความแห้งตรงไหนมันแห้งก็เลยทำอย่างป้าว่า ตักขึ้นมาหนึ่งช้อนแล้วก็วางบนจานแล้วเดี๋ยวมันโดนอากาศมันก็จะเย็นเข้าไปอีกหน่อยพอเย็นหน่อยแล้วเราจะเห็นแล้วตอนนี้ แห้งพอหรือยังพอเราปั้นได้หรือยังถ้าปั้นได้แล้วก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็เอาถั่วลิสงที่ตำตำมาใส่
อืม อืม
ให้ไปเอามาเสร็จพิธี เพราะนั้นดูตรงนี้แหละ
อันนี้เริ่มงวดแล้วนะ
ใช่
เริ่มจะน้ำน้อยลงมา
เริ่มงวดละ เนี่ย แต่ถ้าบางคนทำไม่เป็นแล้วเสร็จแล้วแห้งเกินไปเอากลับมาใส่กระทะใหม่เอาน้ำใส่ลงไปอีกเพื่อจะคลายตัวความแข็งตรงนั้น แล้วให้มากวนใหม่เดี๋ยวมันก็จะนิ่มเองบางคนก็ไม่งั้นเลยไม่เอาและแข็งเลิกแล้วทำไงตรงนั้นทิ้งเสียดายไม่ได้ต้องแก้ไข แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปกวนใหม่
เอาน้ำร้อนใส่หรือว่าน้ำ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 จริงเนี่ยนะฮะ
น้ำอะไรก็ได้ อ่าน้ำน้ำเนี่ยใส่ลงไป
ใส่ไปอีกหน่อยให้มัน
ให้มันคืนตัวจากแข็งเพราะว่าคนทำไม่เป็นบางทีโอ้ยแข็งเลยก็กวนกันไปเรื่อยก็เลยไม่รู้อ้าวแข็งก็แล้วทำไงดีเอาน้ำใส่เขาเรียกว่าแก้ไข
ให้มันคืนตัวก่อน อ๋อ
อ่าน้ำใส่แล้วก็จะนิ่มอย่างนี้อีกอ่าแล้วตอนนี้เราก็บอกเอาเมื่อกี้ทำตรงเมื่อกี้เนี่ยถึงไหนแล้วมันแข็ง
แต่
แล้วก็มากวนใหม่แล้วก็ดูว่าเอาตอนนี้เราต้องยกขึ้นแค่นี้
แล้วต้องชิมใหม่ไหม
ไม่ต้องแล้วเพราะว่าใส่น้ำนิดเดียวเองเพื่อจะคลายตัวตรงนี้
เรานิดน้ำนิดเดียวอ๋อโอเค
รสชาติมันอยู่ในนี้อยู่แล้วอ่ะ
โอเค
แค่เพียงแก้ไขไง
อ๋อถ้าแข็งไปนะ
อ่าแข็งไปแก้ไขบางคนก็ไม่รู้แก้ไขยังไงนะแข็งมากเลยทำไงเอาน้ำใส่ แล้วก็มากวนใหม่ให้มันคลายตัวจากแข็งเมื่อกี้ให้มันนิ่มมาหน่อยแต่นี้เราก็จะไม่กวนแข็งอย่างตอนแรกแล้ว นี่คือการแก้ไขไส้ที่มันแข็งไง
อืม
เนี่ย เนี่ยเกือบใช้ได้แล้ว เนี่ยอย่างละครึ่งละครึ่งอย่างปรินว่าเนี่ยมันก็จะได้เนี่ยไปห่อแล้วก็ได้ตั้งเยอะนะเนี่ย ห่อได้ตั้งเยอะ นี่นะคะเนี่ยกวนเกือบร่วนแล้วนะคะเนี่ย เราก็จะใส่ถั่วแล้วนะคะพอใส่
ประมาณเท่าไหร่ครับถั่ว
ถั่วเนี่ยถ้าเราทำอย่างที่ปรินบอกอย่างครึ่งโลครึ่งโลเราควรใส่ถั่วสักประมาณสองขีดก็พอนะเนี่ยเราใส่เลยนะคะเนี่ยถั่วลิสงที่ปรินคั่วแล้วก็ตำ เนี่ยใส่ไปเลยนะคะเนี่ยแล้วเราก็ปิดไฟเลยปิดไฟ
ปิดเลยอะครับ
ใช่อ่ะปิดไฟเลยเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยไว้ให้เย็นเย็นปั้นได้เลยเดี๋ยวเราก็จะมาห่อ ขนมกันนะคะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยก็เราเห็นมันร้อนๆอย่างนี้เห็นเห็นเป็นเหลวๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวพอเรามันเซตตัวก็จะแข็งละแข็งไม่แข็งมากอันนี้แข็งพอดีพอดี ให้เราไปปั้นได้นะคะเนี่ยเราก็ทิ้งไว้เนี่ยให้มันเย็นนะคะ
เสร็จแล้ว
ได้แล้วเนี่ยใส่แล้ว
นี่คือขั้นตอนการทำไส้สาคูไส้หมูใช่ไหมครับ
ใช่ พอเรากวนไส้เสร็จแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เราก็จะมาแช่สาคูสาคูเนี่ย ที่บ้านปรินทำคือเอามีดหรือว่าของแหลมๆก็ได้จิ้มจิ้มถุงค่ะ จิ้มไปรอบๆจิ้มให้ถุงมันเนี่ย มีน้ำเข้าเดี๋ยวเราจะแช่น้ำ เนี่ย จิ้มไปเลยนะคะจิ้มให้น้ำมันเข้าแล้วเราก็ใส่ลงไปในน้ำ ใส่ไปเลยค่ะแล้วเมื่อน้ำสาคูมันดูดน้ำเข้าไปเต็มใช้ได้พอ ถ้าเราไปใส่เองนะบางคนใส่ไม่เป็นก็ใส่เยอะไปมันก็มันก็เละเทะ
อ๋อ เหรอฮะ ก็คือเต็มถุงนี้
ไม่น้ำจะดูดไปเองเดี๋ยวสาคูจะดูดน้ำไปแล้วเขาจะเต็มเต็มแค่นั้นเป็นอันว่าเซตเซตแค่นั้นต้องการน้ำแค่นั้นถ้าเราถ้าเราไปใส่เองใส่ไม่เป็นมันก็ไปถึงไหนถึงไหนอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อันนี้น้ำเขาจะดูดเนี่ยเราทำให้เขาเป็นอ่าช่องช่องให้น้ำเข้าเมื่อกี้เห็นไหมแล้วเขาก็จะเข้าไปหาสาคูอ่าแต่พอมันเต็มน้ำเต็มสาคูก็อยู่อย่างนั้นแล้วก็ทิ้งไว้งี้แล้วเราก็ไปเตรียมผักเตรียมไส้
อ๋ออ๋อ แต่ อ๋อ อ๋อปรินจะหมายความว่าถ้าคนไม่ทราบเนี่ยจะตัดถุง
น้ำใส่ใส่ต่างหากไม่ได้ตัดถุงเอาน้ำใส่
ตัดตัดถุงแล้วก็เอาสาคูใส่หม้อแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็ไม่กะไม่ถูกว่าตกลงจะประมาณแค่ไหน
ไม่ได้ ไม่ได้ เรากะไม่เป็นอ่าใช่อย่างนี้เลย
แต่นี้ปรินใช้เทคนิคที่ว่าเอามีดเจาะ
จิ้มหาให้มันมีรู
จิ้มถุงให้เป็นรูหลายๆด้านเพื่อให้น้ำดูดเข้าไปแทน
เดี๋ยวให้น้ำเข้า ใช่ เนี่ยพอมันเต็มมันเอาไว้ใช้ได้สาคูก็จะพองแค่นั้น
พอมัน อ๋อ ก็คือเต็มถุงพอดี
พอดีก็ใช้ได้พอดีฮะ
น้ำก็จะประมาณนี้
น้ำแค่นั้นพอดี
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็มาดูผักกัน
โอเคครับ
เพราะว่าไส้เนี่ย ไส้อย่างนี้
ก็รอให้มัน
อืม
ดูดน้ำเข้าไปเต็มก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ เดี๋ยวเราไปปั้นไส้อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะปั้นไปนึ่งกันนะคะ ปั้นลูกแล้วไปนึ่ง เราจะนึ่งกันแล้วนะคะ เนี่ยห่างๆกันหน่อยจะมันติด
ใช้ เวลาประมาณ
สิบห้านาที
สิบห้านาทีนะครับ
นะคะสิบห้านาทีนะคะ นี่นะคะสิบห้านาทีนะคะเดี๋ยวเราจะตักออกแล้วค่ะ นี่นะคะตักออก ตักออกใส่น้ำมัน นี่นะ